สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับสวัสดีในวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายๆแบบนี้นะครับ ก็เจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับเอกสายหมุนวันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับที่ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับขอบคุณมากๆทุกๆคนเลยนะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันตลอดไปนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวฮอลูกค้านะครับที่ส่งมาให้ซ่อมนะครับ ก็จะเป็น Forza 450 แต่ผมยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยก็อันนี้ก็จะมาจากนายนพดลคงรัตน์นะครับ เบอร์โทร 0867959507 นะครับก็ส่งมาถึงผมแล้วนะครับก็กับ Jr FORZA 450 ลำนี้ซึ่งจริงๆแล้วลำเนี้ยก็คือที่ผมทำคลิปไปครั้งที่แล้วเนี่ยก็ไปบินตกเหมือนเดิมนะครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ย ปัญหามันก็มาจากในส่วนของ servo ยกพีท3ตัวนะครับซึ่งความแม่นยำเนี่ยมันน้อยนะครับมันก็เลยทำให้ เวลาบินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะควบคุมฮอยากนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราใช้ชุดไฟ servo ดีๆ นะครับมันก็จะบินง่ายขึ้นนะครับมีผลมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วอย่ามองข้าม นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องนี้พร้อมๆกับเพื่อนๆกันเลยนะครับกล่องนี้นะครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับกับ กล่องใบนี้นะครับที่ผมจะแกะพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ กล่องใบนี้ก็จะเป็นกล่อง มีความยาวค่อนข้างจะโอเคมันเหมือนเป็นกล่องโรงงานนะ น่าจะเป็นกล่องโรงงานนะครับ แกะมาแล้วนะครับก็จะมี เป็นกันกระแทกห่อแบบนี้นะครับก็ บูมหายนะครับบูมหายนะครับบูมหาย สายพานยังอยู่นะฮะสายพานยังอยู่ นะครับ ก็หมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวลำนี้จะ อะไรที่จะต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของบูม blade แล้วก็ บูมหางนะครับ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนซึ่งลูกค้าถอดมาหมดแล้ว เราก็ดู main gear นะฮะ เฮ้ย main gear ไม่รูดเลยนะฮะ main gear ไม่ได้รูดอะไรเลย ไม่มีฟันหักฟันหลออะไรเลยนะครับ ก็ main shaft ก็ไม่คดนะครับ spindle ผมว่าถ้า main shaft ไม่คด spindle ก็ไม่น่าจะคดนะครับ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยน servo ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยน servo 3 ตัว servo เดี๋ยวซาบอกเดี๋ยวจะเอาออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นของกลาสนะครับ 3 ตัว กล่อง BDS ก็เหมือนเดิม นะครับ speed ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็แกะมาแล้วสภาพก็เป็นแบบนี้นะฮะ ครับก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ JR FORZA 450 ลำนี้ นะครับ ก็มีบูมนะครับ มีบูมที่จะต้องเปลี่ยนเลยบูม blade แล้วก็ servo ทั้ง 3 ตัวเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่า 3 ตัวเนี้ยที่ผมทำไปเนี่ย คือความแม่นยำมันไม่ค่อยได้นะครับพอเวลาหมุนแล้วฮอมันแบบว่าอาการมันไม่ค่อยโอเคนะฮะพอเวลาหมุนแล้วฮอมันเดี๋ยวหงายท้องมั่งเดี๋ยวเอียงอะไรนะฮะจริงๆแล้วถ้าฮอที่หมุน อยู่ในแกนเนี่ยก็คือพอเวลาฮอหมุนปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เสียการทรงตัว นะครับ มันจะทรงตัวได้ นะครับ โดยที่เราควบคุมฮอได้ง่ายด้วยนะครับ สำหรับการหมุนอยู่ในแกน เดี๋ยวผมจะขอประชาสัมพันธ์นะฮะในเรื่องของฮอ JR FORZA 450 นะครับ ก็ตอนนี้ มีมาแล้วนะครับ ก็คือชุด kit ลำเปล่า ชุด kit ลำเปล่ามอเตอร์นะครับ มีจำหน่ายแล้วนะครับ แล้วก็ พวกอะไหล่ต่างๆนะครับ ก็มีทุกชิ้นนะครับ จะเป็นบูมสายพานชุด head หรือว่าจะเป็น spindle main shaft อะไรก็แล้วแต่มีทุกชิ้นนะครับ มีทุกชิ้นเลย ใครที่เล่น Forza อยู่สั่งได้นะครับ ก็คือใครต้องการบูมต้องการอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับฮอ JR FORZA นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาบินรีวิวแล้วนะครับ ก็ เร็วๆนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาบิน 3D แต่ว่ามันจะใช้ blade ความยาว 325 นะครับ สำหรับลำนี้ที่ลูกค้าส่งมาให้ซ่อมเซ็ตก็อะไหล่ก็มีเปลี่ยนให้พร้อมเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ JR FORZA อยู่ที่เล่น JR FORZA อยู่ ก็มีอะไหล่แล้วนะครับ ตรงนี้ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลย ผมว่าจะทำคลิปมาหลายวันแล้วล่ะ แต่คือพอดีก็งานยุ่งด้วย แล้วก็ในส่วนของเพื่อนๆ FC ที่ติดต่อกันเข้ามาในเรื่องของการตั้งค่ากล่อง BeatX อาหารอาการหางโบกหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ JR FORZA ไปนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะทำแนะนำเกี่ยวกับตัวฮอ JR FORZA อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับในวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ก็ติดตามรับชมกับ FORZA 450 ลำนี้ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ